สวัสดีครับผม กลับมาช่องกับ SvN TV วันนี้เรามาอยู่กับ Honda นะ ลงในโพสต์ไปบอกว่าไปเจอกันที่ไทอัมผู้ดีอังกฤษ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไทอัมมาเราเริ่มมาอยู่กันที่ Honda เจ้าตัว CB 650R คันนี้ เป็นโฉมดีไซน์ใหม่เนาะ 2025 ก็ ถือว่า อวบอ้วน พอสมควร ram air แม่งเบ้อเร่อเลย อย่างที่เห็นอย่างที่สะดุดตาเลยนะ ram air ไฟหน้า เครื่อง ท้าย แต่ก่อนช่วงปีที่มันมาใหม่ 2022 แล้วกัน ท้ายเป็นท้ายตัด เป็นตัวท้ายตัดเรียบๆ แต่ตอนนี้ Honda เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะว่ากระแสเขาบอกว่า เฮ้ย ท้ายแหลมอะ มันสวยกว่า ใช่ คันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะ อัปเกรดไปเยอะพอสมควรสำหรับของเจ้าตัว CB ตั้งแต่ปี 2000 กว่าๆจนมาถึงปีล่าสุดอย่างตอนนี้ 2025 ไปไกลมาก เจ้าตัว 650F แล้วกันผมเรียก 650F โช้คหน้าเป็นโช้ค telescopic ธรรมดาเนาะ ไฟหน้าเดี่ยวสี LED ตัวนั้นผมก็ชอบนะ จนมาเป็นตัวนี้เป็นเปลี่ยนโฉมมาเป็นไฟหน้าแบบ ตามรุ่นพี่ใหญ่อย่างตัว CB 1000R ถือว่าสวยนะ มันสวย มันก็สวยเลย ram air ใหญ่หม้อน้ำใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ แต่ผมรู้สึกว่ารถมันเล็ก ส่วนตัวผมคิดว่ารถเล็กนะ อาจจะเล็กนะด้วยความว่าผมขับรถใหญ่เนาะ ER มันใหญ่อยู่แล้วถ้าให้พูดก็คือการตีตลาดของ Honda เนี่ยจะมาในช่วงหลังจากที่คาวา เอาเจ้าตัว ER เข้ามาก่อนก็คือ ER ตัวปี 2009 แล้ว Honda ก็เปิดตัวเจ้า CB 650 F CB 65 CBR 650 F หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวไฟฮาโลเจน อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นบนท้องถนนตอนที่มือสองราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบแสนราคาร่วงไปเยอะแต่สำหรับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มนะราคาเปิดตัวอยู่ที่ 312,100 บาท ยังไม่มีโปรโมชั่นนะ แต่คือเขามีฟรีทะเบียนพรบฟรีประกันชั้นหนึ่งแล้ว gift voucher อีก15,000คุณก็บวกลบเอาว่าเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่ Honda พิษณุโลกผมลืมบอกไป มาดูของแต่งกันก่อน มาดูของเดิมที่รถให้มาดีกว่า มาดูช่วงหน้า โช้คได้เป็นของ Showa STT BP แกนน่าจะ 43 มิลได้ใหญ่มาก แกน 43 มิลมี ABS ให้มีอะไรให้ เห็นไหมตากล้อง Showa นั่นแหละ Showa เป็นโช้คตัวใหม่ของเขา แล้วที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุดเลยนะของ Honda ที่แบบว่า ไม่คิดว่ามันจะมาทำได้ คือเครื่องต้องมาดูฝั่งนี้นะ ดูที่หัวเครื่องข้างเครื่อง ไอ้เจ้าเนี่ยเขาเรียกว่า E-Clutch เป็นเทคโนโลยีที่แบบมันจะเหมือนในรถพวก DCT ไหมผมก็ไม่ทราบได้ข้อมูลไม่ลึกพอเนาะที่ผมหามานะข้อมูลผมไม่ลึกพอ แต่มันจะเป็น feel แบบเหมือนรถเวฟที่เราสามารถเข้าเกียร์หนึ่งโดยไม่ต้องกำคลัตช์เขาออกแบบมาเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นบิ๊กไบค์คันแรก ที่คุณไม่เคยขับรถคลัตช์มาก่อน คุณก็สามารถขับเจ้าคันนี้ได้ โดยที่ไม่มีปัญหานะ ใส่เกียร์หนึ่งไม่ดับ ใส่เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5 6ไม่ดับ คุณจะคาอยู่เกียร์6ไฟแดงก็ได้ มันก็ไม่ดับ แต่จะออกตัวช้าๆหน่อย ถือว่าให้มาโหด แล้วมาเข้าสเปคเครื่องดีกว่า สเปคเครื่องคันนี้จะอยู่ที่649 ซีซีโชแม่งลืมแล้วได้ แรงม้าอยู่ที่ 94 ตัว ซึ่งให้มาเยอะ ให้มาเยอะกว่าตัวก่อน ตัวเจ้าตัว CB 650F ให้มาเยอะมาก ตอนนั้นจะอยู่ประมาณ 80 กว่าตัว ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 49 ตัวด้วยความว่าจูนใหม่อะไรใหม่หมด ให้มาเยอะสุดๆ แรงบิดอยู่ที่ 60 กว่านิวตัน ถ้าออกตัวดีๆ ก็อาจจะนิ่มๆหน่อยสไตล์ของ Honda เนาะ Friendly User ส่วนเจ้าคันนี้ก็อย่างที่เห็นครับจะมีหลายๆคันที่มี E-Clutch ก็คือจะมีเจ้า 650 คันนี้ ก็มี E-Clutch สีแดง 650 650R CBR นะครับ ล้อหน้าล้อหลัง 17 ด้วยความที่ว่ามันให้มาสเปคเนี้ยล้อหลังแม่งใหญ่มาก ใหญ่กว่า ER ผมเยอะ ER ผมมันจะอยู่ที่ 160 คันนี้เล่นเป็น 180 180 ใหญ่ใหญ่มาก อัพเป็น 190 น่าจะได้อยู่ น่าจะสวยๆอยู่ แต่อย่างว่าคุณก็ต้องมาพะวงอีกไหมว่าเฮ้ย ออกคันนี้แล้วจะต้องเปลี่ยนค่ายางเท่าไหร่ เอาที่เพื่อนผมแล้วกันเนาะอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งขับ 650F เปลี่ยนยางทีก็ 12,000 ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์มากพอคุณก็เล่นเถอะคันนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวแล้วมั้งในตลาดไทยเราที่มีเจ้าตัวคลัตช์กลางอยู่ที่ 4 สูบ น่าจะคลัตช์เดียวแล้วนะ ที่ราคา 300,000 กว่า ถ้าคุณจะไปเล่น Triumph 3 สูบหรือ MT-09 MT-09 ผมไม่แน่ใจเรื่องราคา แต่เดี๋ยวจะมาอีกทีนึง มาค่อยไปอีกทีนึง ส่วนเจ้า Triumph มันจะอยู่ที่ 400,000 กว่า ที่ผมเคยอยากคิดอยากจะซื้อนะ ต่อจากไอ้เจ้าตัว ER ผมว่าสวย หน้าปัดเป็นหน้าปัดแบบ TFT ด้วย ได้สีได้อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ตากล้องไม่อยากถือแล้วตากล้องอยากวางอยากดูเป็นเรื่อยๆเนาะถังน้ำมัน 17 ลิตร ออกต่างจังหวัดคุ้มไหมผมว่าคุ้มได้ถังครอบอลูมิเนียม นี่ก็ถังอลูมิเนียมมันก็ถังเหล็กแต่บางมากขอไปกอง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  มาดูหน้าปัดดีกว่าหน้าปัดเป็นสีแบบ TFT เลย ขออนุญาตนะครับผม นี่ หน้าปัดจะเป็นแบบนี้ ไม่น่าจะต่อแบตนะผมคิดอย่างนั้น ใช่ไม่ต่อแบต กุญแจสไตล์ Honda ครับแบบนี้เลยตั้งแต่ตัว 650F สวยๆใสๆ นะจ๊ะเรื่องไอความส่องสว่างสีเสืออะไรเนี่ย ไฟหน้า Full LED อยู่แล้ว Full LED ทั้งคันนะพูดตรงเลยตั้งแต่ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวท้าย Full LED อีกสิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกใช้คำว่ารู้สึกขัดใจเลยนะ คือ Honda ไม่ได้ใส่เจ้าตัวตาแมว และหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าบางทีมันจำเป็นสำหรับเรานะที่ว่าอย่างผมเป็นคนขี้ลืมอย่างเงี้ย ผมก็ต้องมีตาแมวเหมือนเจ้าตัว NX 500เนี่ยมีตาแมวนะ นี่ เจ้า NX 500จะมีตาแมวดูน้ำมันเครื่องดูเกียร์น้ำมันแต่เจ้า CBR ไม่มี CB ไม่มี คือจะเป็นก้านวัดเหมือนเวฟเลย นะครับ ส่วนสูงเนี่ยผม ดูจากขนาดตัวผมแล้วกันว่ามันจะเหมาะไหม นะครับผมขออนุญาตคอมนะครับผม ฮึบ ผมมองเลยว่ามันเล็กมาก มันเล็กส่วนตัวนะผมนะมันเล็กเล็กไปเลย เล็กไปแบบมากๆแต่ด้วยคำที่ว่ามันได้เครื่องใหญ่ ขาผมมันจะปั้นออกมันจะเหมือนเขย่งอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าแบบ เฉยๆอะมันเล็ก แล้ว feeling ผมรู้สึกว่ามันจะหมอบไปข้างหน้าหน่อยมันจะเป็นแบบเหมือนจะสปอร์ตก็ไม่สปอร์ตจะ naked ก็ไม่ naked มันจะโน้มไปข้างหน้านิดนึงเจ้า ER ผมอะ ER ผมคือจะใส่แฮนด์สั้นมาหมอบด้วย อันนั้นหมอบกว่านี้อีกแต่นี่ก็คือแบบมันจะหมอบกึ่งๆ feel กำลังดีในการขับขี่เนาะ แต่อย่างว่ามันได้4สูบเครื่องมันก็ใหญ่ออกป้านๆหน่อย แต่เขาพยายามทำให้มันเล็กลงแล้วนะ ผมเจ้าคันนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละกับข้อมูลของ Honda CB 650R ที่เปลี่ยนไปไกลมากตั้งแต่ F มาสู่ R ตัวแรกมาสู่ R Gen นี้ Gen 2024 สุดๆจริงๆกับ Honda และสุดยิ่งกว่านั้นคือได้ E-Clutch ไม่น่าจะมีเจ้าไหนทำแล้วล่ะ การที่แบบตบเกียร์หนึ่งคุณไม่ต้องเข้าเกียร์ อย่างเดียว เนาะไปครับไปดูคันต่อไปดีกว่ากับเจ้า CBR คันนี้ วันนี้เราจะถ่ายแค่2คันแหละเรียวๆเลยมาดูกับเจ้า CBR 650R คันที่ใช้ว่า ผมพูดไงเดีย น้องๆหนูๆหลายๆคนอยากได้ มากมาก ถึงกับอ้อนพ่ออ้อนแม่ซื้อเลยทีเดียว ถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้ในพิษณุโลกผมเห็นมีคนขี่ไหม ผมยังไม่เห็นนะ ผมจะเห็นตัว gen ก่อนหน้านั้น ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็น เจ้าตัวนี้ เครื่องเหมือนกัน แรงม้าเท่ากัน ทุกอย่างเท่ากันหมด ต่างกันแค่รูปทรง อันนี้ไม่ได้สปอร์ต นั่น naked สปอร์ตก็คือสปอร์ตเนาะ แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวก่อนหน้านั้นนะที่เป็นท้ายตัดอ่ะ มันจะคนหลายๆคนเขาจะชอบมองว่าเป็น sport touring เพราะมันไม่ใช่สปอร์ตจ๋าเหมือนเจ้าตัว CBR 600 RR ที่สุดตอนนี้ไม่มีเนาะ600 RR ก็จะมีแค่ 650 มันก็จะกึ่งแบบ sport touring อะไรขี่ทางไกลได้ หวดตัวพันน่าจะ ได้อยู่ เพราะว่าน่าจะแรงม้าเพิ่มขึ้นนะจาก90 กว่าตัว จาก 80 กว่า น้ำหนักเบากว่าด้วยอะไรด้วย ได้ E-Clutch เหมือนกัน มีทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่อย่างที่บอกครับ แล้วก็โช้คหน้าได้เป็นสีดำ ดำของโชว่า สวยเงางาม นะจ๊ะ งามหยดย้อยมาก รู้สึกเกร็งๆนิดนึงมากับ Honda เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับรถนิดนึง อ่ะ ลองดูข้างหน้ารถ นี่คือไฟหน้าเขาเปลี่ยนโฉมมาใหม่แล้วเรียบร้อยเนาะจากตัวเก่า เปลี่ยนโฉมมา ผมว่ามองว่าไกลพอสมควรนะ แต่นี้ผมว่าน่าจะเป็นช่อง ram air นะเนี่ย คิดเล่นๆนะ ไม่ ram air ตรงนี้ก็ ram air ข้างใน ผมอันนี้ไม่แน่ใจสเปคเหมือนกันว่ามันคืออะไรตรงนี้นะร่องตรงนี้ แต่ไฟหน้าผมมองว่าถ้ามองแวบแรกอ่ะจะเหมือนเจ้าตัว ไอ CBR 500 ตัว gen ปี 16 17 ถ้ามองแค่ตรงนี้นะ ไม่ได้มองข้างล่างจะคล้ายๆกัน แต่ผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยสวย สวยแล้ว ถามว่ามีอะไรขัดใจไหมสำหรับเจ้าตัวนี้ เรื่องเดียวจริงๆ ที่ผมรู้สึกผมขัดใจเรื่องเดียวนะ คือขนาดรถมันทำมาเล็กมาก เล็กจริงๆ เพราะว่าผมมีโอกาสได้ขับของเพื่อนเจ้าตัวหนึ่งคือ CBR 650R ก่อนมันเป็น gen เนี้ย เพื่อนผมให้ยืมขับ เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้แล้ว เพราะว่ามัน เขาบอกว่าหน้ามันยาวแล้วตัวรถยาวตั้งแต่ถังมาหน้าเนี่ยมันยาว แต่ช่วง เบาะคนซ้อนมาถึงท้ายอะมันสั้น มันเลยบอกว่ารถดูเล็กไปเลยสำหรับผม ถัง เหมือนกัน ใช่ถังเหมือนกัน น่าจะทรงเดียวกันเลยแหละ น่าจะทรงเดียวกันเลย แต่ในเครื่องฝาดำหัวดำหมด สวยกว่า สวยกว่าเครื่องทอง ผมว่าสวยกว่าเครื่องทองนะ ในเครื่องหัวดำ ปกติ Honda ตรงนี้จะเป็นสีดำไอ้สีทอง ฝาทองตัวนี้เป็นหัวดำฝาดำผมว่าสวยกว่าที่จะเป็นสีทองส่วนตัวผมนะ งั้นเรามาดูที่ ส่วนสูงผมตอนที่คร่อมเจ้าตัว CBR 650R ดีกว่า ว่าจะเท่ากับเจ้าตัว F ไหม ผมจับ feel ก่อน เมื่อกี้อย่างนี้ หมอบนิดเดียว นิดเดียวจริงๆถ้าถามผมนะมันหมอบนิดเดียวน้องๆหนูๆที่อยากจะซื้อจริงๆเนี่ยมันก็แนะนำได้นะว่ามันเป็นคลาสเริ่มต้นมันราคาเท่าไหร่อ่ะ ราคา 347,300 บาทมีโปรโมชั่นมี gift voucher อยู่ที่ประมาณ 25,000 ผ่อนก็ไปดูเองในตารางแล้วกันเนาะ มันหมอบมากมันผมไม่รู้ดิผมไม่เคยขับสปอร์ตมาก่อนสปอร์ตขอเรียกสปอร์ตแล้วกันเนาะผมไม่เคยขับสปอร์ตมาก่อนผมรู้สึกว่ามันหมอบ หมอบที่สุดแล้วเท่าที่หมอบได้ถึงจะเคยขับแค่ของเพื่อนแต่มันในระยะแค่วันสองวันเราเลยลืม feeling แล้วเพราะผมชอบขับ naked อยู่แล้ว มันรู้สึกว่าหมอบ หมอบจริงๆเดี๋ยวผมเอาขออนุญาตพักขึ้น ตากล้องบอกรถไม่ค่อยเล็กผมไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ารถมันเล็กมันผอมชะลูดตูดปอดไปเลยมันผอมผอมเพรียว ผอมมาก แต่จะติดใจที่ว่าเอ้ยเข่าผมจะโดนที่เจ้าตัว E-Clutch จะโดนนิดนึงนิดเดียวจริงๆ โดนแค่นี้โดนนิดเดียวจริงๆถ้าแบบ ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย E-Clutch ตัวนี้ถ้าใช้ไปนานๆไม่มันมีพลาสติกครอบความร้อนนี่หว่าก็ไม่น่าจะร้อนมากเท่าไหร่ แต่ผมมันโดนแน่ๆเปาะเปาะเปาะอยู่เนี่ยโดนเต็มๆเลย บางทีอาจจะไปแนะหน่อยก็ดีก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยผมรู้สึกว่า มันโดนไปแล้ว แต่ถ้าถามว่า ทาง Honda จะตบผมได้ไหมตบแบบเฮ้ยจากค่ายเขียวมาค่ายแดงปีกนก อาจจะยังอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้อาจจะเป็นเจ้าตัว Forza 750 ที่จะตบผมได้แน่นอนเนี่ยคันเนี้ย Forza 750 ตั้งแต่แม่งออกมาที่เมืองนอกจนมาเจนที่2ละ ผมก็ยังชอบแม่งอยู่ Forza 750 ไม่รู้ทำไม XADV ก็มี แต่ผมชอบ Forza ตั้งแต่ตัว 350แล้ว กุญแจเหมือนกัน หน้าปัดเหมือนกันโช้คหน้าหลังเหมือนกัน เหมือนกับตัว CB 650F เฮ้ย 650R ยังไงมันก็คือเครื่องบล็อกเดียวกันนะเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็พอประมาณเท่านี้เนาะเพราะว่าตอนบ่ายผมยังต้องไปทำธุระอีกใช่ทำธุระอีกเยอะ